เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาเราเปิดข่าวเศรษฐกิจเนี่ย เราถึงได้ยินเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา เรื่องหนี้สาธารณะเอ่ยการค้าเสรีเอ่ยหรือว่าทำไมธนาคารกลางถึงมีบทบาทสำคัญขนาดนั้น จริง ๆ แล้วคำตอบของทุกคำถามพวกนี้เนี่ยมันซ่อนอยู่ในประวัติศาสตร์ครับ เป็นเรื่องราวการต่อสู้ทางความคิดที่สนุกและเข้มข้นมากๆ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กัน
คือเรื่องพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเถียงกันเรื่องตัวเลขในห้องประชุมนะครับ แต่มันคือสมรภูมิทางความคิดของจริงเลย ที่สู้กันมาเป็นร้อยๆปีแล้ว และก็ยังสู้กันไม่จบจนถึงทุกวันนี้
มีคนเคยเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าเราทุกคนเนี่ยก็เหมือนปลาที่ว่ายอยู่ในน้ำของระบบเศรษฐกิจ คือเราคุ้นเคยกับมันซะจน ไม่เคยรู้สึกตัวเลยว่าเราอยู่ในนั้นคำถามก็คือ แล้วน้ำที่เราว่ายๆกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ เอาละครับ นี่คือแผนที่การเดินทางของเราในวันนี้ เราจะย้อนเวลาไปดูจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์กัน ไปดูกันว่าวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ๆ เนี่ย มันให้กำเนิดนักคิดและทฤษฎีที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลได้ยังไง เรามาเริ่มกันที่บทแรกเลยครับ จากทองคำสู่มือที่มองไม่เห็น ซึ่งเป็นเรื่องราวของกฎเหล็กข้อแรก ที่เคยปกครองโลกเศรษฐกิจมานานหลายศตวรรษ ลองจินตนาการย้อนกลับไปในยุคที่ความมั่งคั่งของประเทศ ไม่ได้วัดกันที่ GDP หรือความเป็นอยู่ของประชาชนนะครับ แต่วัดกันง่าย ๆ เลยว่า ในคลังของรัฐเนี่ยมีทองคำเก็บอยู่เยอะแค่ไหน นั่นล่ะครับคือหัวใจของลัทธิพาณิชยนิยม เป้าหมายมีอย่างเดียวเลย คือทำยังไงก็ได้ให้ทองคำไหลเข้าประเทศเราให้มากที่สุด และไหลออกจากประเทศเราให้น้อยที่สุด
แล้วจะบอกว่าความคิดแบบนี้มันเก่าแล้วก็ไม่ใช่นะครับ มันยังแฝงตัวอยู่ในนโยบายเศรษฐกิจยุคใหม่เลย การตั้งกำแพงภาษี การกีดกันทางการค้า ที่มองว่าการค้าเนี่ยเป็นเกมที่ต้องมีคนแพ้คนชนะ ถ้าเราขาดดุลการค้าก็คือเราแพ้ ทั้งหมดนี้ก็คือรากความคิดที่มาจากพาณิชยนิยมนี่แหละครับ
โลกดำเนินมาแบบนี้หลายร้อยปีครับ จนกระทั่งในปี 1776 ก็มีชายคนหนึ่งชื่ออดัม สมิธโผล่ขึ้นมาแล้วบอกว่า เดี๋ยวก่อนที่ทำกันมาทั้งหมดน่ะมันอาจจะผิด เขาบอกว่าความมั่งคั่งของโลกไม่ใช่เค้กที่มีขนาดจำกัดที่ต้องแย่งกันนะครับ แต่เราสามารถให้เค้กก้อนนี้มันใหญ่ขึ้นได้เรื่อยๆ และกุญแจสำคัญที่จะทำให้เค้กมันใหญ่ขึ้นได้ก็คือ การค้าเสรี แนวคิดที่โด่งดังที่สุดของสมิธก็คือ มือที่มองไม่เห็นนี่แหละครับ เขาเชื่อว่าถ้าปล่อยให้ทุกคนทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดและค้าขายกันอย่างอิสระเนี่ย ตลาดมันจะหาจุดสมดุลของมันเองได้ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยจัดระเบียบทุกอย่าง ดังนั้นหน้าที่ของรัฐบาลก็คือ แค่ดูแลเรื่องความปลอดภัย สร้างโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ถอยออกมา ปล่อยให้กลไกตลาดทำงานของมันไป
โอ้โห แนวคิดของอดัม สมิธนี่คือเปลี่ยนโลกเลยนะครับ และมันก็กลายเป็นแนวคิดหลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลกมานานกว่า 150 ปี จนกระทั่ง เกิดวิกฤตครั้งใหญ่ที่สั่นคลอนความเชื่อในมือที่มองไม่เห็น จนพังทลายลง และนั่นก็นำเรามาสู่บทต่อไปครับ เมื่อรัฐบาลต้องก้าวเข้ามา ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ มันคือหายนะของจริงเลยครับ ตลาดหุ้นล่ม คนตกงานเป็น 10 ล้าน ธุรกิจเจ๊งกันเป็นแถวๆ ธนาคารก็ล่ม สถานการณ์ตอนนั้นมันเลวร้ายซะจนดูเหมือนว่าไอ้เจ้ามือที่มองไม่เห็นที่เคยเชื่อกันหนักหนาเนี่ย มันหายไปไหนก็ไม่รู้ช่วยอะไรไม่ได้เลย แล้วก็มีฮีโร่ขี่ม้าขาวปรากฏตัวขึ้นมาครับ ชื่อของเขาก็คือจอห์นเมนาร์ดเคนส์ เคนส์เสนอไอเดียที่แบบสวนทางกับอดัมสมิธแบบสุดขั้วเลย เขาบอกว่าในยามวิกฤตเนี่ยจะรอให้มือที่มองไม่เห็นมาช่วยมันไม่ทันการ รัฐบาลต่างหากที่ต้องลงมือ ต้องทำตรงกันข้ามกับที่เคยเชื่อกันมา คือต้องใช้เงินอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบ สร้างงานสร้างโครงการต่างๆ ต่อให้ต้องเป็นหนี้ก็ต้องทำเพื่อกระตุ้นให้เศรษฐกิจมันกลับมาเดินเครื่องอีกครั้ง แล้วทฤษฎีของเคนส์ก็ได้ผลจริง ๆ ครับ มันกลายเป็นตำราเล่มใหม่ที่ทุกประเทศทั่วโลกใช้กันมานานหลายสิบปีเลย แต่ก็นั่นแหละครับ พอใช้ยาตัวเดิมนานๆเข้า มันก็เริ่มมีผลข้างเคียง ซึ่งพาเรามาถึงบทที่ 3 ครับ เมื่อรัฐบาลต้องถอยกลับไป ในยุค 70 เนี่ย โลกเจอกับปรากฏการณ์ประหลาดที่ไม่เคยมีใครเจอมาก่อนครับ เขาเรียกกันว่า stagflation มันคือฝันร้ายของนักเศรษฐศาสตร์เลยนะ เพราะมันคือภาวะที่ข้าวของก็แพงขึ้นสุดๆ แต่ในขณะเดียวกันคนก็ตกงานกันเยอะมาก ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ตำราของเคนส์ไม่มีคำตอบให้เลย และในช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังสับสนนี่แหละครับ ก็มีดาวดวงใหม่แจ้งเกิดขึ้นมา เขาคือมิลตัน ฟรีดแมน ซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามของเคนส์เลย ในขณะที่เคนส์บอกว่ารัฐต้องใหญ่และแข็งแรง ฟรีดแมนกลับบอกว่า ผมชอบรัฐบาลขนาดเล็ก และแนวคิดนี้ก็ดังเป็นพลุแตกเลยครับ เพราะตอนนั้นคนเริ่มเบื่อแล้วกับการที่รัฐบาลเข้ามาแทรกแซงแต่แก้ปัญหาไม่ได้สักที ฟรีดแมนบอกว่าหน้าที่ของรัฐบาลไม่ใช่การลงไปพายเรือกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ แต่คือการเป็นคนคุมทิศทางลมกับกระแสน้ำให้มันนิ่ง เพื่อให้เรือของภาคเอกชนทุกลำแล่นไปได้เองอย่างปลอดภัย ซึ่งเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการคุมกระแสน้ำก็คือการควบคุมเงินเฟ้อ ผ่านองค์กรที่เรียกว่าธนาคารกลาง ที่ต้องเป็นอิสระจากการเมืองอย่างสิ้นเชิง และนี่คือตัวอย่างที่ชัดที่สุดการใช้ยาขนานของฟรีดแมนครับ 21%โอ้โห 21%นี่คืออัตราดอกเบี้ยที่พอ โวล์คเกอร์ ประธานธนาคารกลางสหรัฐในยุคนั้น ขึ้นดอกเบี้ยไปถึงระดับนั้นจริง ๆ ครับ เพื่อหักคอเงินเฟ้อให้ลงมาให้ได้ แน่นอนว่ามันเจ็บปวดมาก เศรษฐกิจถดถอยไปเลย แต่มันก็ได้ผลครับ เงินเฟ้อถูกปราบลงได้สำเร็จ เอาล่ะ ผ่านสงครามความคิดมา 3 ยุค 3 สมัย แล้วสุดท้ายทุกวันนี้ล่ะ เราอยู่ตรงไหนกันแน่ นี่คือคำถามในบทต่อไปครับ ค็อกเทลเศรษฐกิจในปัจจุบัน คำตอบก็คือ เราไม่ได้เลือกข้างใดข้างหนึ่งแบบสุดโต่งครับ แต่เราเหมือนกับเอาส่วนที่ดีที่สุดของแต่ละทฤษฎีเนี่ยมาผสมรวมกัน จนกลายเป็นระบบเศรษฐกิจแบบลูกผสม หรือค็อกเทลสูตรเฉพาะของยุคเรานี้แหละ
ลองนึกภาพตามนะครับ พอเศรษฐกิจจะพัง อย่างตอนวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี 2008 หรือตอนโควิด เราก็หยิบยาของเคนส์ขึ้นมาใช้เลย รัฐบาลอัดฉีดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่พอสถานการณ์ปกติ เราก็ปล่อยให้ธนาคารกลางที่เป็นอิสระตามแนวคิดของฟรีดแมนคอยคุมเงินเฟ้อ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นบนเวทีการค้าโลกที่ตั้งอยู่บนหลักการค้าเสรีของอดัมสมิธ มันคือค็อกเทลที่ดูเหมือนจะลงตัวมานานหลายสิบปีเลยทีเดียว
แต่ดูเหมือนว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยค็อกเทลแก้วนี้มันเริ่มจะถูกเขย่าอย่างรุนแรง ซึ่งก็นำเรามาสู่บทสุดท้ายของวันนี้ครับ แล้วกฎเกณฑ์ใหม่คืออะไร มันเหมือนกับว่าประวัติศาสตร์กำลังจะวนกลับมาที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งนะครับ การกลับมาของแนวคิดชาตินิยมทางเศรษฐกิจ ชาติของฉันต้องมาก่อน การตั้งกำแพงภาษี สงครามการค้า ทั้งหมดนี้มันกำลังท้าทายกฎกติกาพื้นฐานที่ค้ำจุนเศรษฐกิจโลกมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องทางทฤษฎีแล้วนะครับ แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตของเราทุกคน
เรื่องราวทั้งหมดนี้จึงยังไม่จบครับ แต่เราทุกคนกำลังยืนอยู่ตรงกลางของบทต่อไป ซึ่งเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ คำถามสุดท้ายจึงไม่ได้มีไว้สำหรับนักเศรษฐศาสตร์หรือนักการเมืองเท่านั้น แต่สำหรับเราทุกคนว่ากฎกติกาใหม่ของเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ เราจะเตรียมตัวรับมือกับโลกใบใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ได้อย่างไร